เจ้าตัวนี้ก็คือเป็นตัว Wildtrak นะครับ เป็นตัว roller ซึ่งจะมีฝาท้ายไฟฟ้าโดยที่ไม่ต้องกลัวฝนครับ สวัสดีครับ ผมไข่ครับ ที่ปรึกษาการขายครับ ฟอร์ด RMA สาขากัลปพฤกษ์ครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพามาดูครับ เจ้ารถคันนี้เลยครับ Wildtrak ตัว roller ขับ 2 ครับ ราคา 1,62,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมแต่งอะไรให้บ้าง โอเคครับ มาเลยครับ อย่างแรกนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นกระจังหน้า Raptor ครับผม ที่ลูกค้า request เข้ามาเลยครับ เป็นตัวหนังสือดำขอบแดงครับ ผมบอกเลยสวยแน่นอนครับผม ต่อมาจะเป็นตัวนี้ครับสกู๊ปครับ เป็นสกู๊ปทรงเตี้ยครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกได้ครับ จะเป็นดำด้านหรือสีเดียวตัวรถตัดดำด้านครับ ซึ่งตัวนี้ลูกค้า request มา ก็เป็นสีเดียวตัวรถแล้วก็ตัดดำด้านครับ ต่อมาครับผม เป็นเจ้าตัวนี้ครับ เป็นครอบไฟหน้าครับ ที่ขาดไม่ได้เลย เราต้องแถมให้ลูกค้าอยู่แล้ว จะเป็น ครอบไฟหน้าสีดำด้านครับ ตัวหนังสือสีแดง เขียนคำว่า Ranger ครับผม บอกเลยคมมาก ถัดมาตรงนี้ครับผม ที่เราใส่เข้าให้อีกก็คือเป็น คิ้วล้อครับ 6 นิ้วแบบเรียบ ผมบอกเลยลูกค้าชอบมากครับผม เพราะว่าเรามีให้เลือกครับระหว่างแบบเรียบหรือมีหมุด ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย ลงมานี่ครับ นี่คือไฮไลท์เลยครับผม ไฮไลท์ของเราก็คือแม็กยางครับ ตัวนี้ครับเป็นแม็กขอบ 18 ครับผม แม็กสีดำก้านแดงขอบ 18 ลูกค้า request มาเองเลย ลูกค้าบอกว่าต้องการมากเลยตัวนี้ ขอมากับยาง Monster ครับผม คือบอกเลยคันนี้ดุมากครับ ถ้าแต่งแบบนี้แล้ว ลูกค้าคนไหนสนใจผมมีแม็กให้เลือกมากมายครับ มากกว่า 20 ลายอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ถัดมา ที่เรามากับตัวรถอยู่แล้ว ก็จะมีราวหลังคาครับผม ที่เรามากับโรงงานราวหลังคาเราติดให้เลยครับ มาจากโรงงานอยู่แล้ว แล้วก็คิ้วกันสาดครับ คิ้วกันสาดส่วนลงมาเสร็จเราก็ติดครอบเบ้าให้ครับ ตัวนี้จะเป็นครอบเบ้า กันรอยครับผม save ลูกค้าได้เยอะ เพิ่มความสวยเข้าไปอีกครับ ถัดมาข้างหลังครับผม ที่ขาดไม่ได้ก็เป็นครอบฝาถังครับ ตัวนี้เป็นครอบฝาถัง ลูกค้าอยากได้ request เข้ามาอีกแล้ว ผมติดให้เลย ก็จะมีเหมือนเดิมเลยครับผมคิ้วล้อแบบเรียบ 6 นิ้ว โอเค แล้วมาดูกันข้างหลังครับผม ส่วนตรงนี้ครับ เหมือนเดิมครับผมครอบไฟท้ายเราต้องติดให้ลูกค้าอยู่แล้วครับ เป็นตัวดำด้านครับ อะคริลิก เป็นตัวหนังสือสีแดง เขียนคำว่า Ranger ผมบอกเลยสวยมาก ลงมาตัวนี้ครับ เจ้าตัวนี้ก็คือเป็นตัว Wildtrak นะครับ เป็นตัว roller ซึ่งจะมีฝาท้ายไฟฟ้า ช่วยให้ลูกค้าบรรทุกของเก็บของได้เลย โดยที่ไม่ต้องกลัวฝนครับ จะเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้าตัวนี้ครับ แล้วก็มีเพิ่มเข้ามาครับ จะเป็นท้ายดาบครับตัวนี้ นี่เลยครับ เพิ่มความดุดันเข้าไปอีก ท้ายดาบเลย Ranger แดง เหมือนเดิม ไฮไลท์ของเราก็คือเจ้าตัวนี้เนาะฝาท้ายไฟฟ้าครับ เปิดได้เลย เราจะมี traction bar ครับ คือน้ำหนักเบามาก เราสามารถยกมือเดียวได้ใช้นิ้วยกแค่นี้ได้ โอเค แล้วก็มีเซ็นเซอร์ท้าย 4 จุดครับ พร้อมกล้องมองหลังที่ติดมาจากโรงงานอยู่แล้ว โอเคครับ สำหรับโปรโมชั่นเจ้าคันนี้นะครับ ก็พิเศษเหมือนเดิมครับ ราคา 162,000 บาท โปรโมชั่นตอนนี้ก็คือดาวน์เริ่มต้นที่ 25%ครับ ได้ดอกเบี้ย 0% 48 งวดกันไปเลย จัดไปเลยครับ ชุดแต่งตามนี้เลย หรือว่าคุณลูกค้าอยากได้แบบไหน request เข้ามาครับ ผมจัดให้ได้เหมือนเดิมครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างเลยครับ เบอร์โทรผมครับ 0887968595 ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้อีกนะครับ ของผมมีลิงก์ติดต่อมาที่เพจ เดี๋ยวผมขอตัวทำความสะอาดรถเพื่อรอส่งมอบรถลูกค้าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ